ขั้นตอนการนำส่งเอกสารการสมัครของสมาชิกฌกส.อสม. สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพ ถ้าในช่องเพจก็ป้าปอจ้อเรื่องอสมค่ะ อสมหลายคนเลยนะคะ สอบถามป้าปอเข้ามาว่า ถ้าเราเป็นอสมอยู่แล้วจะสมัครเป็นสมาชิกฌกส.อสม. จะต้องทำยังไงบ้างคะ ก็เหมือนที่ป้าปอแจ้งในคลิปก่อนนะคะ ท่านจะต้องเขียนใบสมัคร เขียนใบยินยอมหักเงิน แล้วก็แนบเอกสารของท่านเข้ามา ส่งให้รพ.สต. นะคะ ถ้ามีเอกสารครบ ครบคืออะไรบ้าง ก็คือมีใบสมัคร มีใบรับรองแพทย์ มีสำเนาบัตรประชาชน มีสำเนาทะเบียนบ้านของอสม แล้วก็มีสำเนาหน้าบัญชีบุ๊กแบงก์ หรือว่าสำเนาหน้าบัญชีธนาคาร ธ.ก.ส. ที่ท่านรับค่าป่วยการนะคะ อันนี้ก็คือครบแล้วนะคะ แล้วก็ต้องมีเอกสารของทายาทด้วยนะคะ เอกสารของทายาททุกคนเลยนะคะ ใส่ไปกี่คนก็มีเอกสารคนละ 1 ชุดเลยค่ะ เอกสารของทายาทก็ได้แก่สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาหน้าบัญชีธนาคารอะไรก็ได้ค่ะ แต่ถ้ามี ธ.ก.ส. ให้เลือก ธ.ก.ส. นะคะ เพราะว่าถ้าเลือกธนาคารอื่นตอนที่นำเงินสงเคราะห์เข้าท่านจะได้จ่ายเงินค่าโอนเงินต่างบัญชีนะคะ เมื่อรวบรวมเอกสารครบแล้วตรวจสอบแล้วทางรพ.สต. ก็จะส่งให้สาธารณสุขอำเภอ สาธารณสุขอำเภอก็จะตรวจสอบแล้วก็รวบรวมส่งให้สาธารณสุขจังหวัดเพื่อนำส่งให้สมาคม ฌกส.อสม. ต่อไปค่ะ ท่านจะรอนานแค่ไหนถึงจะได้เป็นสมาชิกก็ประมาณ 60-90 วันนะคะ ถึงจะเป็นสมาชิกที่สมบูรณ์แล้วก็โดนหักเงินค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนดูนะคะ อย่าลืมกดติดตามทั้งช่อง YouTube แล้วก็ช่องเพจด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ